ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานไม่ได้ถ่าย
เมื่อวานไม่ได้ถ่ายทำไมล่ะคะ
เพราะว่านอนหลับค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้ล่ะคะ
วันนี้ก็มาถ่ายตอนนี้
วันนี้มีอะไรมานำเสนอ
พรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวกูเมียจะบอกพรุ่งนี้เราจะไปไหนดูไหม
จะไปไหนคะ
พรุ่งนี้เราจะไปตัดผม
อู้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องมารีวิวการตัดผมไหม
ไป
ไปนะงั้นวันนี้ต้องทำไมคะ
ไปสองคน
ไปกับใครอ่ะบอกแม่ก่อน
ไปสองคน
ไปกับใครคะลูก
ไปกับพี่เน
กับใครอีกคะ
เจเจ
เจเจและใครอีกคะ
สามคน
สามคนเหรอ โอเค ได้สิ พรุ่งนี้จะทำอะไรมั่ง
ฮะ
พรุ่งนี้จะทำผมอะไรมั่ง
พรุ่งนี้ตัดนิดหน่อย
ตัดนิดหน่อยใช่ไหม เพราะว่าอะไร
เพราะหนูชอบผมยาว
หนูชอบผมยาวใช่ไหมคะ โอเค ให้เล็มนิดหน่อยแล้วก็เล็มหน้าม้านิดหนึ่งไหม
ฮะ
เล็มหน้าม้านิดหนึ่งไหม
อ่าตัดหน้ามานิดนึงหน้ามาตอนนี้หน้ามาเริ่มยาวแล้ว
ตัดละ ใช่ไหม
<laughs> หน้ามาอยู่นี่นะ
อ๋อ โอเค
หน้ามาเปียก
เอาเปียกอ่ะงั้น
ไปอาบน้ำมา
งั้นลาเพื่อนๆไปก่อนเพราะว่ากำลังจะเตรียมตัวไปทำไมคะนอน
ย
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าใช่ไหม
นกิน ตื่นเช้าไปไปไปไอ้นี่
ไปอันไหน
ไปตาเพลิมผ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 มเดี๋ยวก่อนแล้วก็ถ่ายวีดีโอทำไมอ่ะ
โอเค ค่ะ โอเค อ้าวก็บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนสิงั้นน่ะบ๊ายบายเพื่อนก่อน เอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนงั้นก็ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ไม่
ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิป ปิดคลิปก่อน
ไม่
ไม่ปิดเหรออ่ะงั้น
แม่ทำแบบนี้ก่อน ฮัลโหลค่ะ
ค่ะเอาปิดคลิปเลยค่ะ ปิดคลิปเลยค่ะ
ไม่ฮัลโหล
ว่าไงคะ
เธอทำอะไรอยู่ฉันกำลังไปตัดผม
โอเค พรุ่งนี้จะไปใช่ไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเธอชื่ออะไรเหรอ อยากเจอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้อันนาด้วยค่ะบ๊ายบา
บายโอ้ย
ย
bye bye ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย